การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเป็นศิลปะของการมองโลกในแง่บวกคิดเชิงกลยุทธ์ และลงมืออย่างชาญฉลาดต่อไปนี้คือ 3 วิธีพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที 1. เปลี่ยนมุมมองมองวิกฤตเป็นบทเรียน วิธีการแทนที่จะมองว่าเป็นปัญหา ให้เปลี่ยนมุมเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ตัวอย่างหากธุรกิจขาดทุนจากการระบาดของโรคให้ย้อนกลับไปดูจุดอ่อน เช่นระบบออนไลน์ไม่พร้อมแล้วนำมาเป็นโอกาสในการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ให้แข็งแกร่งขึ้น ผลลัพธ์คุณจะมี mindset ที่ยืดหยุ่นมองเห็นช่องว่างเพื่อปรับปรุงตนเองหรือธุรกิจ และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ใหม่ เปลี่ยนมุมมองมองวิกฤตเป็นบทเรียน คือการฝึกให้ตัวเองหยุดมองสิ่งเลวร้ายว่าเป็นจุดจบ แล้วเริ่มมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ หรือ ครูคนหนึ่งที่มาสอนบทเรียนสำคัญ ซึ่งวิธีนี้ช่วยให้คุณไม่จมอยู่กับความล้มเหลว แต่กลับใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการเติบโต ตัวอย่างแนวคิดในการเปลี่ยนมุมมอง จากฉันล้มเหลวในการทำธุรกิจ เป็นฉันเรียนรู้ว่าตลาดต้องการสิ่งที่แตกต่าง และฉันจะปรับใหม่ให้ดีกว่าเดิม จากฉันถูกเลิกจ้าง เป็น นี่อาจเป็นโอกาสให้ฉันได้เริ่มต้นอาชีพที่ตรงกับความฝันจริงๆ หลักการสำคัญ ตั้งคำถามกับตัวเองในเชิงบวก ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ มีอะไรที่ฉันทำได้ดีแม้สถานการณ์จะเลวร้าย ฉันสามารถพัฒนาอะไรได้จากประสบการณ์นี้ เขียนบทเรียนลงบนกระดาษ การเขียนช่วยให้เราตระหนักถึงจุดแข็งจุดอ่อนและเห็นภาพชัดเจนขึ้น ยอมรับความผิดพลาดอย่างไม่โทษตัวเอง ความผิดพลาดคือเรื่องธรรมดาทุกคนเจอเพียงแค่คุณเลือกจะเรียนรู้หรือหนีจากมัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง เกิดพลังใจที่จะลุกขึ้นใหม่เร็วกว่าเดิม มองเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งทางอารมณ์ และมีวุฒิภาวะมากขึ้น 2. ใช้จังหวะของวิกฤตในการสร้างสิ่งใหม่ วิธีการวิกฤตบีบให้คุณต้องทำสิ่งที่อาจไม่กล้าทำมาก่อน เช่นปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจ หรือลองตลาดใหม่ ตัวอย่างร้านอาหารที่เคยขายเฉพาะหน้าร้านเปลี่ยนมาขาย Delivery และสร้างแบรนด์ใหม่ออนไลน์ ผลลัพธ์เกิดนวัตกรรมการทดลองสิ่งใหม่ๆ ที่อาจกลายเป็นช่องทางรายได้หลักในอนาคต ใช้จังหวะของวิกฤตในการสร้างสิ่งใหม่ คือการมองว่าช่วงเวลาวิกฤตแม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่กลับเป็นจุดเปลี่ยน ที่ดีที่สุดสำหรับการลงมือทำสิ่งที่คุณอาจไม่กล้าทำในเวลาปกติ เพราะแรงกดดันในช่วงนี้จะกระตุ้นให้คุณ คิดนอกกรอบ และลงมืออย่างจริงจัง ทำไมวิกฤตคือโอกาสในการเริ่มสิ่งใหม่ เพราะระบบเดิมอาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป เมื่อสิ่งที่เคยทำไม่ work แล้วคุณจะถูกบังคับให้คิดใหม่ทำใหม่ เช่นร้านค้าออฟไลน์ต้องปรับตัวไปสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ เพราะคนส่วนใหญ่หยุดนิ่งแต่คุณเริ่มเดิน ในช่วงที่คนอื่นยังสับสนกลัวหรือรอให้สถานการณ์ดีขึ้น ถ้าคุณเริ่มต้นตอนนั้นคุณจะนำหน้าไปหนึ่งก้าวทันที เพราะแรงกดดันสร้างแรงบันดาลใจ วิกฤตทำให้คนลุกขึ้นมาคิดค้นสิ่งที่ไม่เคยคิด หลายธุรกิจระดับโลกเช่น Uber Airbnb ก็เกิดขึ้นจากช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ตัวอย่างการใช้วิกฤตสร้างสิ่งใหม่ วิกฤตโควิด -19 หลายคนเริ่มช่อง YouTube ขายของออนไลน์ สอนคอร์สออนไลน์ ธุรกิจอาหารเริ่มทำ cloud kitchen ลดต้นทุนหน้าร้าน เศรษฐกิจถดถอย นักลงทุนบางคนเริ่มซื้อหุ้นดีราคาถูก เจ้าของธุรกิจเจรจาซื้อพื้นที่เช่าโกดังในราคาต่ำใช้สร้างระบบใหม่ที่คุ้มกว่าเดิม แนวทางลงมือจริง สังเกตว่าตอนนี้อะไรพัง หรือสะดุด ใช้มันเป็นจุดตั้งต้นในการคิดหาทางใหม่ ตั้งคำถาม มีอะไรที่อยากลองแต่ยังไม่เคยกล้า วิกฤตเป็นช่วงที่เหมาะกับการทดลอง เพราะคุณไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เริ่มเล็ก เริ่มเร็วทดลองก่อนปรับทีหลัง ไม่ต้องรอทุกอย่างพร้อมแค่เริ่มแล้วเรียนรู้ระหว่างทาง วิกฤตจุดที่คนหยุด โอกาสจุดที่คุณเริ่ม ความสำเร็จผลจากคนที่กล้าทำสิ่งใหม่ ในเวลาที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล 3. สร้างความได้เปรียบจากการตอบสนองเร็วกว่า วิธีการในช่วงวิกฤตคนส่วนใหญ่มักลังเลหรือนิ่งเฉยหากคุณลงมือเร็วกว่า จะมีโอกาสคว้าตลาดหรือทรัพยากรที่ยังว่างอยู่ ตัวอย่างในช่วงเศรษฐกิจถดถอย หากคุณเจรจาขอลดค่าเช่าหรือซื้อสินทรัพย์ ในราคาต่ำ จะกลายเป็นต้นทุนที่ต่ำกว่าเมื่อเศรษฐกิจฟื้น ผลลัพธ์คุณจะมีต้นทุนที่ได้เปรียบและสามารถสร้างผลตอบแทนเมื่อสถานการณ์กลับมาดีขึ้น สร้างความได้เปรียบจากการตอบสนองเร็วกว่า คือการใช้ความเร็วในการตัดสินใจและลงมือทำเป็นอาวุธหลักในการเอาชนะคู่แข่ง หรือพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นโอกาส เพราะในวิกฤตคนส่วนใหญ่มักลังเล กลัว หรือรอให้ทุกอย่างแน่นอนก่อนแต่คนที่ลงมือก่อน มักเป็นคนที่ได้เปรียบในระยะยาว ทำไมความเร็วถึงเป็นความได้เปรียบ คนส่วนใหญ่ช้าเพราะกลัวผิดพลาด ยิ่งกลัวยิ่งไม่กล้าตัดสินใจทำให้เสียโอกาส แต่ถ้าคุณกล้าลองกล้าพลาดคุณจะได้เรียนรู้ก่อนใครและปรับตัวได้ไวกว่า ทรัพยากรที่ดีมักถูกจับจองก่อน เช่นพื้นที่ราคาถูกคนเก่งโอกาสลงทุนหรือไอเดียใหม่ ฮ่าฮ่า ถ้าคุณตาไวใจเร็ว คุณจะได้มันมาก่อนคนอื่น ตลาดชอบคนที่พร้อมมากกว่าคนที่รอให้พร้อม ลูกค้าหุ้นส่วนหรือโอกาสใหม่ๆ มักไปหาคนที่กล้าเริ่มมากกว่าคนที่รอจนมั่นใจ ตัวอย่างของการตอบสนองเร็วที่สร้างความได้เปรียบ ธุรกิจขนาดเล็กที่รีบขยับตัวขึ้นมาขายของออนไลน์ช่วงโควิด กลายเป็นเจ้าแรกที่มีฐานลูกค้าและระบบพร้อม เมื่อคนอื่นเริ่มทำตามคุณก็กลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแรงกว่าแล้ว นักลงทุนที่กล้าซื้อหุ้นช่วงตลาดตกแรง ฮ่าฮ่า ได้ราคาต่ำเมื่อเศรษฐกิจฟื้นกลายเป็นกำไรมหาศาล บริษัทเทคโนโลยีที่ปล่อยผลิตภัณฑ์ต้นแบบก่อนใคร แม้ไม่สมบูรณ์แบบแต่ได้ feedback เร็ว และพัฒนาให้แซงคู่แข่งได้ เทคนิคในการตอบสนองให้เร็วกว่าคนอื่น ฝึกตัดสินใจจากข้อมูลที่มีพอประมาณ ไม่ต้องรอให้รู้ 100% แค่พอมีข้อมูลก็ลงมือเล็กๆก่อนได้ สร้างระบบทดลองเร็ว ล้มเร็ว ปรับเร็ว เรียกว่า Lean Startup หรือ Agile Thinking เตรียมทางเลือกสำรองไว้ล่วงหน้า เพื่อให้กล้าเดินหน้าโดยไม่กลัวล้ม เพราะมีแผนสำรองรองรับอยู่แล้ว คนที่ตอบสนองเร็วคือคนที่เห็นตัดสินใจลงมือไวกว่าคนอื่น เมื่อคนอื่นยังวิเคราะห์อยู่คุณอาจขายได้ล็อตแรกไปแล้ว ความได้เปรียบที่ยั่งยืนเริ่มจากการเริ่มก่อน